วัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาดู 7E ครับ ที่อู่ลัดดานะฮะนี่กับเสียดังนะ คนดังครับเสียดัง โอ้โหจิ้งจกร้องเหมือนเสียวุฒินะดินด่วนนะ นี่ ดูครับ คุณจะใหม่ไปไหน ครับ คุณจะใหม่ไปไหนนะครับ ดู ต้องขัดดูครับเนี่ยคุณจะใหม่ไปไหน เมกาครับ 7E ครับ เกียร์ เนี่ย เนียนกริบ โอ้โห เทถังใหญ่ด้วยนี่ผมชอบถังน้ำมันแบบนี้นะ ใส่ได้เยอะ <laughs> เดี๋ยวดูภายในเลยครับไม่ลีลา โอ้ ล็อกครับสีดังล็อกไว้ ไม่กล้าไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้8น็อต 7E ครับ เดี๋ยวดูคันต่อไปเลยครับดูอย่างรวดเร็ว สนใจนี่มาเลยครับอุรดา พร้อมรีเมทนะสเต็ปไหน เดี๋ยวเสียดางจัดให้ 7E ตอนนี้เป็นที่นิยมครับ เดือดบานเลย นี่ครับ present งานหน่อยสีดัง อันนี้ตัวใหม่ตัวเก่า อันนี้เป็นรุ่นเก่า เป็นที่
ไปซีแค่หมด เงินใช่ไหม
ดูคาซีครับ พี่น้องเอ้ย
โคตรยังเนาะ โคตร
แผ่นโค้ดติด ดูแผ่นโค้ดนี่เสนาบอกให้ดูแผ่นโค้ดดู
ไม่ใช่
ไม่เอียดนะฮะโอ้โห ดูได้ใช้งานบ้างหรือเปล่า นิดนึงแหละครับ วันนี้ผมแวะมาซื้อไอ้แป๊บตัวนี้นะ พอดีเลยเข้ามาชมที่อู่ ดูเครื่องครับ
คันนี้
ไหนเอาโซ่ดิเอา
อันนี้หรอ
ให้ดูคันนี้แสดงว่าคันนี้สวยกว่า 7E เหมือนกัน มาดูครับ
มันก็ซีอยู่รอมัน
ว้าหัวเด้งดี ดูครับดู โอ้โห ดูเทียบมาเลยครับ คันนี้ยังพอมีแบบอย่างนี้อย่างนี้บ้างนะ ดูคันนี้ครับ เงาวับ
แค่เรื่องแค่มา
ดูพี่น้องเอ้ย ใครสนใจรีบมานะครับโอ้โหคลำไว้ก่อนรูปๆไปเผื่อเป็นของเรา 7E ครับเป็นที่นิยมครับตอนนี้ 7E 8E ครับ เรื่องปัญหานี่คือการดูแลของเราเองนะครับแนะนำพูดอย่างนี้เลยดีกว่า ครับรถอยู่ที่การดูแลนะฮะดูตรงนี้ครับ อันนี้พี่เฮาเอ้ยอลูมิเนียม
เอ๋แต่
เฮ้ยเฮาเอ้ย
ได้ชนะ
เหล็กบ่เห็นบ่
แต่การร้อนน่ะเหรอคันนี้
เป็นเหล็กบ่เฮ้ยเหล็กคือไอ้แผ่น
เอ๊ะ
เหล็กเลยเนาะ
เอ๊ะ แต่การร้อนกี่มือการร้อน
ดูกันร้อนดู
ร้อนร้อน
กันร้อนดูสติ๊กเกอร์นี่ ดูมีผูไหมครับดูเอา ดูครับ ให้ชัดๆไปเลย 7E 8E ครับ มาใหม่เยอะนะมาใหม่เยอะ บอกเลยว่ามาใหม่เยอะ ดูครับดู ครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนครับแต่ก่อนจะเป็นเดการ็อกกี้นะ สภาพแบบนี้ไม่มีนะ ถ้ามีจะมีเดก้าครับแต่ร็อกกี้นี่ ไปหมดแล้วครับ ดูครับ ดูเกียร์ครับคันนี้โอ้โหโอเคนะ โอเคกว่าคันนั้นจริงๆนะ
แต่กซีกันรออยู่
ดูครับดู นี่ครับเมกา 7E 8E มันจะใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ยังมี น่าจะเป็นเพราะการยกนะผมดูลักษณะแล้วไม่น่าจะเป็นเพราะการนั้นนะ เสียดังนะน่าจะโดนเนียนยกมา
ดะเชื้อ
นั่นแหละน่าจะโดนไม้ครับ นี่ก็นิดนึงครับ การขนส่งนะอาจจะโดนไม้นิดนึง รองมานะ ดูครับ
สี
โอ้ ทำไมมันสวยขนาดนี้ คาซีครับ รอบยังไม่รู้นะ ต้องไปใช้ก่อนแล้วถ้าเร็วก็มาเปลี่ยนกับเสียดังได้ นะครับอยู่ในช่วงประกันก็มาเปลี่ยนได้เลยครับ โอ้คาซีเล็กเหมือนกัน โอ้ไม่เจ้าดู 8E สิ อันนี้ 8E เนี่ยผมอยากดู 8E มากเลย หัวไม่มีปัญหาครับเบก้านี่ก็สวยทุกคันนะครับจริงๆนะครับ ส่วนมากไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวอูก็ ดูกันดีครับดูนี่ต่อ ไม่เจ้า นี่ 8E 8E จะเป็น6สูบฝายาวๆหน่อย แต่โอ้แต่ 7E งามกว่าครับไม่ใช่ครับมันใหม่กว่า คันนี้ใหม่กว่า
ตรงแทบกีมาสีแดงอ๋อ
อ๋อ มาร์คสีแดงยังไม่จางเลย ดีครับดูยังไม่เกะนะ ดูนี่ฮะหัวน็อตสีนี่ คันนี้นี่แจ่มจริงครับหัวน็อตยังไม่นี่เลยครับยังไม่ขยับนะครับ นี่ฮะยังไม่ขยับนะ ไม่เจ้า ดูอันนี้คือมาร์คจากญี่ปุ่นเลย ยังไม่ขยับนะครับสวยงาม โอ้ 7E ครับตัวนี้ แต่ผมอยากได้ 8E ต้องสีดัง turn ได้ไหมอ่ะ <laughs> ถ้า turn ได้นี่พี่เอามา turn เลย ตัวนี้ 8E แรงจริงครับแรงจริง ถ้าพูดจริงๆนี่ 7E ก็เหลือๆเลยฮะ สำหรับผมนะผมว่า 7E เหลือๆ เกียร์ ได้เนี้ยดัง เกียร์เหมือนกันนะฮะผมดูไปแล้วมันคล้ายๆกันอยู่ เหมือนกันหมดเลยครับตัวเกียร์ ถือเป็นเครื่องครับเสียดังว่างั้น นี่ครับ เหมือนกันหมดทุกอย่างครับเสียดัง เคลียร์แล้วนะ เกียร์เหมือนกันยกเว้นช้าเร็วว่ากันไป ทรงเกียร์ทรงอะไรนี่เหมือนกันนะ อันนี้ก็โอเคนะ มีขึ้นนิดๆธรรมดาครับแค่นี้คือ อย่างก็ยังสวยอะสวยมากเลย แต่คันนี้แจ่มจริงครับนี่คันนี้ครับ 7E ครับ ราคานี่โทรสอบถามเสียดังครับอุลดารัตน์ดับยนต์ครับ Facebook ครับเข้ามาดูเลย นี่คันนี้ อันนี้สวยจริงครับเสียดังแนะนำเลย ยังไม่มีเจ้าของครับ สีคันนี้ นี่สนใจ 8E เถอะเด้ 8E เหมือนเทอร์โบมันใหญ่นะ นี่
ใหญ่กว่า
เทอร์โบใหญ่กว่านิดนึง ใหญ่กว่า 7E นะ นิดนึง อันนี้ก็จะอันนี้ก็โดนไม้ครับมันไม่ใช่อะไรครับโดนไม้เหมือนคนส่งมาจากนอกนะ บางทีเขาวางมาไม่ดีนะ ดูครับ นี่หรอครับผุไม่กล้าน้อยมากจะเจอผุนะ โชค ว่ากันโคลงครับมีกันโคลงตกใจหมดนึกว่าอะไรเนี่ย การสะบัดเนาะ เคยกับการสะบัดแล้วนิ่มครับนิ่มเวลาตกหลุมมันไม่สะบัดอันนี้จริงๆนะ เวลาเราขนหนักๆแล้ววิ่งแรงๆอะ ผมขับโรบคอปมานี่สบายใจเลยเดี๋ยวดูฝั่งนู้นครับ นี่ มาร์กมาดูมาร์กเอาว่านี่สียังพอจางไปบ้างนะ สีมาร์กเหมือนกันนะครับสียังอยู่ เกือบทุกหัวเลย นี่ครับดู ดูให้ชัดๆเลยครับใกล้ๆเลย เนี่ยสีแบบอันแต่นี้จางไปแล้วครับแต่ดูนั้นนะโอ้เข้มเลย อย่างนี้ยังจางๆนะ 8E นี่ก็6สูบครับ 7E นี่ก็5สูบ นะครับ แล้วแต่คนนิยมครับคนชอบแต่ถามว่าแรงไหมแรงทั้งคู่นะ เสียง่ายเสียยากนี่ก็อยู่ที่คนดูแลนะครับ บอกก็ยากเหมือนกันนะว่าอันไหนดีกว่ากันนะอยู่ที่การใช้งานด้วยการดูแลด้วย แต่ทุกวันช่างก็ถึงแล้วนะครับไงคุณง่ายๆนะถึงแล้วนะผมว่าถึงแล้วแหละ โอเคครับ ช่างถึง นี่ฮะดูข้างล่าง แจมครับแจม 8E เคยลองขับ 8E แล้วครับ เฟี้ยวเหมือนกันนะ แต่รอบมันจะไม่เหมือนโรบคอปนะโรบคอป1 2 3นี่จะช้านะ 8E นี่จะขึ้นมาเรื่อยๆปกตินะ โรบคอป1 2 3นี่ช้าสุดๆเลย4 5 6นี่คนละเรื่องครับ ถ้าเป็นโรบคอปเกียร์จะใหญ่ เกียร์จะใหญ่ อันนี้
ปั้นผมเอง
ปั่นคอมเอ
ตู้ที่นั่นมัน
ตู้คอนเทนเนอร์อ๋อ ตัวนี้เป็นรถตู้คอนเทนเนอร์ครับไว้ปั่นความแอร์ความเย็น มีคนแต่มีคนเคยถามว่า รับซื้อนะครับตัวนี้ คนเคยรับว่ารับซื้อนะ แต่ว่าต้องปิดอันนี้เนาะ
จอง จริงมันดิ
ไหม
เขามีคนจอง
มีคนจองแล้ว โอ้ นี่ค่ะคันนี้จองแล้วติดจองแล้ว
เอ๊ะคงมาเลยเขารับซื้อนะมีคนรับซื้อ
อ๋อ มีคนรับซื้อนะ มีนะครับมีจริง มีจะคู่กันมา อะไรไม่รู้ครับดูสติ๊กเกอร์ยังเอาวับ ไอโซทุกคัน
สวย
ไอ 7E ครับตอนเดียวนะครับ เครื่องเหมือนกันครับ
อันนู้น
5
อ่านไป เอ็กอีตัวไม้ด้วย
7E ตัวไหม อู้ เพราะแต่ตรงนี้มันดูแปลกๆ
7E ตัวไม้แต่
เอา ยกหัวเลยดัง อยากรู้เหมือนกันว่า 7E ตัวใหม่มันต่างกันยังไงแต่ตัวนี้เยอะมากเลย โอ้สายแป๊บอะเยอะ เนี่ยสายแป๊บเนี่ยเยอะมากเลย
3 2 3 8E กลับ
โอ้เขาบอกว่าแรงเท่า 8E อู้ โอ้ยไอ้นี่เมียนี่เนาะ
ตอนเดียว
อ๋อตอนเดียว
แต่เทปก็จะในอย่าง
อ๋อแค่ไปอยู่นี่อ๋อ โอ้ อ๋ออันนี้จะเป็นเหลี่ยมนะ อันนี้จะเป็นเหลี่ยมครับรุ่นใหม่รุ่นเก่าเป็นวงกลม นี่ฮะ 7E ครับสังเกตง่ายๆฮะ ไม่มีแรงปัน 8E
กำลังเจริญ
แรงเยอะครับสีดังของมัน
เหมือนอาชีสูบเลย
เหมือนซีสูบครับ
ไอตัวใหม่ล่าสุด แรงเท่า
แต่สูบมันน้อยครับปัญหานี่ครับ สูบมันน้อยมันก็ล้าไว นะมันใช้งานเยอะกว่า6สูบเงี้ยครับทำงานเยอะกว่า นะครับนะ แต่ความแรงนี่พอๆกันครับว่างั้น remap ได้ด้วยครับ ตัวนี้น่าจะราคาไม่แรงนะเพราะตอนเดียวด้วย นี่ครับ 7E ตัวใหม่นี่ ระบบเยอะจริงๆมีอะไรจักอะไรดอก ดู รองแง่ตรงไหนก็นี่ ตัวถามเสียดังเลย นะครับคันนี้ ไม่เจ้า ตอนผมมาเจอโรบคอปครั้งแรกๆนี่มึนตึ๊บเหมือนกันนะ มันไม่โล่งเหมือน ปั๊มสายธรรมดาอันนี้มันมีสายเยอะ แต่อนาคตน่าจะสายน่าจะลดลงแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้กี่ปี ดูครับดู นี่ อันนี้พัดลม หม้อน้ำนู่นหม้อน้ำ นี่ครับดู อันนี้เป็นเพราะหัวเตี้ยหรือเปล่า หรือ
ตอนเดียวเนาะ
เกิดตอนเดียวเป็นตอนเดียวมันก็เลยเป็นแบบนี้
ตอนเดียวจะยัดเครื่อง5สูบ
อ๋อ
มันเลยมานานไม่รู้
ตอนเดียวมันยัดน้ำนะครับหม้อน้ำอยู่นู่นนะพัดลมนี่ดูอยู่ข้างบน มันเป็นตอนเดียวครับ มันไม่โล่งเหมือนกลุ่มนี้ฮะ กลุ่มนี้มันจะโล่งหม้อน้ำจะติดเครื่องเลย หม้อน้ำอยู่ข้างล่าง มีอย่างนี้ด้วยครับ โอเคครับใครสนใจสอบถามได้ครับเสียดัง เมกา 7E 8E ครับนี่ โสดล้วนๆครับโอเคครับคลิปนี้ก่อนนะครับไปดูคลิปหน้าครับ